มาครับตอนนี้ tier ฮีโร่ผมจัดไว้ออกมานี้ และในเกมนี้เราจะเล่นหยานกัน เอาในส่วนของร่างฝ่ายที่ใช้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ rune เนี่ยตามนั้นตอนนี้เลยครับ หยานนี่ผมจะค่อนข้างถนัดเจาะเราให้คีนะครับเพราะว่ามันเล่นตั้งแต่ต้นเกมได้นะครับ มันจะไม่ต้องรอ late game มากนะ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ และในคลิปนี้เรามีอัดฉีดจากฟอร์เรนครับ แต่ว่ายังไม่เห็นโดเลย <laughs> นะครับขอโทษหน่อยขอโทษหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้คำแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับหยานนี่มันจะเล่นได้สองสายนะครับนั่นก็คือสายดาบแล้วก็สายขวานนะครับ ซึ่งวิธีการเลือกใช้ก็คือ ถ้าอีกฝั่งเนี่ย มีตบคิวเยอะ อย่างในเกมนี้ล้อเลี้ยวคีล่าอย่างเงี้ย ห้ามออกสายขวาน ถ้าออกสายขวานปุ๊บเขาชอบ เพราะว่า damage เราน้อย เวลาเราเจอพวกตัวพิวเนี่ยเราต้องเล่นสายดาบนะครับ เพราะว่าจะได้ปิดคิวได้ไวนะเขาจะตั้งตัวลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าหากอีกฝั่งเนี่ย เป็นฮีโร่ที่แบบว่า อ่า ไม่สามารถหลบ damage ได้ อย่างเช่นคิกซี่ อย่างเช่นสจวต ที่บอกว่าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาต้องแบบจ่าย skill ใส่เราแน่ๆอันนี้เนี่ยเล่นสายขวานนะครับ วิธีการเลือกใช้จะมานี้ fight ต้นเกมนี่อ่าถ้าเป็นไปได้พยายามอย่ากด punish นะครับ เพราะว่าเราจะเอา object ต่อ ชนะ fight ปุ๊บเอา object ต่อประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ย เขามาเกินตัวนะ
An enemy has been defeated.
เอ้ยเกือบรอดอยู่นะ ตรงนี้นี่ถ้าหากใครสังเกตนะครับ draft ทั้งสองทีมเนี่ยเป็น draft meta ทั้งเลยนะครับ จะอยู่ใน list tier S tier A หมดเลย
Defeated.
ไอเทมชิ้นแรกนี่ออกดาบฟาร์มเต็มมาก่อนเลยนะครับ จะได้เจาะเกาะแล้วก็ลด cooldown นะครับ ออกมาก่อนเลยแล้วค่อยขึ้นรองเท้าก็ได้นะครับ จะได้ฟาร์มไวๆ หลายคนน่าจะสังเกตในหลายๆช่องนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเวลาพวกฟาร์มป่าเนี่ยเขาจะออกรองเท้าค่อนข้างช้านะครับ ยิ่งออกเท้าช้ายิ่งดีนะทำไมเพราะว่า แผ่นนี้เป็น meta ต้นเกมนะครับ ป่าที่ออก damage ขึ้นมาก่อนอ่าขึ้นมาก่อนรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ป่าเนี่ยฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดจากการโดนปลดป่าได้ง่ายขึ้น คือถ้าหากออกรองเท้าไว้เนี่ย มันก็แค่เดินไวขึ้น แต่ว่า มันไม่ได้ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นงงปะ อันนี้ดู damage ต้นเกมมี damage ก็ไม่น้อยนะแป๊บๆก็ขึ้นก่อนแล้วนะ
ตัวติดกันไปซะ
รอเคลียร์กลางนิดนึงครับเล่นป่าตั้งงกคลิปนิดนึงอ่าเล่นป่าตั้งงกคลิปนิดนึง ออนโดดมา แล้วกดออกไม่ได้ <laughs> กดออกไม่ได้ครับเรียบร้อย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยได้ได้คีล่านะใช่คีล่าคุ้มอยู่ นะโอเคครับได้แก๊กก็ดี คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ตรงนี้พอเราตายปุ๊บนี่ก็ต้องเร่งฟาร์มแล้วครับ เปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown มาเล่นเลย แต่ข้างล่างลองเรื่อยครับ อืม เทกันยับเลยแล้วนี่ เอ้ย
Ally has been defeated.
ลิเลียนี่ต้องรีเล่นนะครับ เปิดโป้เนี่ย
An enemy has been
<laughs> แต่เห็นคีล่าแป๊บหนึ่ง <laughs> เขาไม่ยอมกลับ มาครับกันครับลุยต่อ ตรงนี้ buff พร้อมครับ ทั้ง blue ทั้ง red ปะทะลอเรียวครับ จังหวะสำคัญของลอเรียวก็คือรอเขา dash ก่อน ถ้า dash ปุ๊บ ulti ได้เขาเจ็บหนักแน่
You have defeated an enemy.
เรื่องที่ หลายคนไม่รู้นะครับ คือจริงๆแล้วหยาเนี่ยมันสู้ได้ตั้งแต่ อ่า ต้นเกมกลางเกมเด็ดเกมเลยนะครับ ต้นเกมอาจจะบวกกับชาวบ้านเขาไม่เก่งมาก กลางเกมก็จะเก่งขึ้น late เกมก็จะเก่งกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลายคนแบบที่ผมเจอมาบ่อยๆคือเล่นหยานแล้วแบบ เออเรียกเรียกว่าไงอะ ต้องรอเลเวลสิบสองเดียว ซึ่งอันนั้นพูดตามตรงว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างผิดนะครับ อ่า ค่อนข้างผิดครับ ก็คือเอาจริงอะถ้าเอาแบบง่ายสุดคือเลเวลแปดอะไล่บวกได้เลย
Has been destroyed.
อันนี้คีร่าอันนี้กด ulti มาเคลียร์ creep กลางนะครับไล่เลย คีร่าเขาไม่มี ulti นะครับเขาไม่ค่อยอยากเล่นอยู่แล้ว
You have defeated an enemy.
สูตรยายังเหมือนเดิมครับ ขึ้นมูลามาก่อน มูลาไม่เต็มนี่รู้สึก damage ขาด คีร่านี่ก็มารอกด punish นะแต่ว่าไม่ได้นะครับ ในแผ่นนี้นี่อ่าเขาเรียกได้ว่าไงอ่ะมันคือแผ่นของการคุมทรัพยากรนะครับ ถ้าหากเรากดดัน fight เขาได้เขาหมด skill เราอย่างเงี้ย เราเข้าเวทป่าเขาได้เลย ทรัพยากรไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวที่เราไปจะขึ้นโรมิอาร์มนะครับ อยากได้ damage แบบฟาดทีแรงๆเลย แก๊กตึงมาครับ นี่คีล่ามีตกใจมั้งล่ะตรงนี้นะ
An ally has been defeated.
แต่ได้ดูครับ ก็เออ เสียวๆมันไปเสียวๆมันไปเออเสียวๆมันไป แล้วไวโอพยายามที่จะไปมังกรครับ แล้วโดนกักดึง
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ ผม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรุ่นครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Your tower has been
มาครับกันครับลุยต่อ
どこで鍛錬したと
ก็เสียบำลานะ ตรงกลางนี่โดนกดดันนะครับ แรงนี้นี่พลาดทีนึงนี่สูญเสียเยอะนะ ก่อนสิบสองนี่ได้แค่ไหนเราแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเข้าสุดมากนะ ได้กลางเสร็จรีบไปฟาร์มทางซ้ายนะครับ ห้ามช้า ช้าๆนี่เดี๋ยวเขามากวนนะครับยิ่งเลือดเราโลอยู่ ถ้าเขามานี่หลบลงล่างนะ ทีมเขาเล่นต่อกลางนะครับ ไม่มีแรงขัดขืนครับตรงนี้ <laughs> รอเลี้ยวนี่ จะมาลำแต่ว่าโดน skill แรงไปครับเรียบร้อยเลย
落ち着いて動きを見ろ。
นี่ครับตรงนี้ เลือดเรา low เกินไปนะ รีบปิดรีบจบครับไม่ต้องงกของมาก แล้วก็หลังจากได้โอมิอาร์มี่เราก็จะขึ้นดาบฟ้ามาต่อนะครับ จะได้มีอะไรมาช่วยรับ damage มั่ง โอ้ ต้องรี regen เลยอ่ะ เกินไป ตอนนี้นี่ป้อมอ่าเอาจริงป้อมพอกันนะแต่ว่าการเงินต่างกันเยอะนะ แผ่นนี้นี่มันพลิกเกมง่ายมากเลยถ้าแบบพลาดกัน fight เดียวอะไรอย่างเงี้ย เงินไหลเลย
強くなってる。全集中、水の呼吸。
แต่ตรงกลางมีไฟครับ คีร่านี่เปิดไฟให้นะตอนนี้ออนตามครับแต่ว่า damage ไม่พอ ปิดไม่ลงครับเรียบร้อย เกมนี้เอาจริงทีมเขาจะเครียดกว่าเรานิดนึงนะครับเวลามีซิปอยู่ในทีมเงี้ย คือถ้าหากเราได้สักทางเนี่ยมัน มันต้องระวังอ่ะเพราะอยู่ดีซิปมันกิ้งออกไปจบบ้านได้เลย ทำให้จังหวะพลิกเกมพวกนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ป้อมแผ่นนี้เนี่ยมันบางมากเลย บางทีเอามองไปจบบ้านแบบสดๆแบบไม่มีคีบยังได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอ Dark Slayer ครับ มันอารมณ์เหมือนแบบประมาณว่าถ้ามี Dark ก็ชิง Dark แล้วก็ไปจบอะไรประมาณนี้มันก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะครับรอบไฟไปรอบๆอันนี้สักสีรอเรียวครับ <laughs> เจอหน้าต้องบอกแล้วเซมมา กลายเป็นไฟใหญ่ตรงกลางครับเรียบร้อยครับผม
An enemy has been defeated.
ตายไปสองครับ อันนี้เรื่องของโลแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้แล้วแก๊ก จัดการซิปได้
An ally has been defeated.
เหมือนจะดีนะไปมา เสมอตัวเฉยเลย ได้สองเสียสอง จบไฟแต่ละรอบนี่รีบวิ่งหาบูเลยนะ เดี๋ยวปลายฝั่งหนึ่งเขามาแวะเอา อ้าวคีร่า คีร่าโผล่บนนะครับเดี๋ยวมาแวะตรงนี้หนึ่งมีเลสอะ ดูเอา โอ้แรงนะ <laughs> อันนี้ที่มาอยู่ตรงนี้คือเรามาดูด้วยครับว่าเขาจะเอา dark ต่อหรือเปล่า เก็บแล้วเยอะไป แก๊กนี่โผล่มาแวบๆเมื่อกี้ แล้วก็ในช่วงตอนได้ดาเนี่ยเอาเอาจริงนะ ผมปวดหัวมากเลยช่วงนี้ปวดหัวมากเลยคือเวลาเราได้ดาปุ๊บเนี่ยมันชอบมีคนนึงไปตายครับ <laughs> กลายว่าเราเสีย dark ฟรี คือถ้ามี dark เราจบบ้านได้ครับจบบ้านได้บาแลกอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าห้ามห้ามแบบมีคนตายฟรีอ่ะ นี่ซิปลิงได้ครับเข้าเลย
Your team has destroyed a tower.
หยานนี่จะเป็นตัวลำคัดไฟนะครับ ทรงพลังมาก
Legendary!
ส่วนดาร์นี่เราจะปล่อยเลนไกลนะครับ เพราะว่าเลนล่างไม่ทำเวฟไง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อ่ะโอเคครับจบเกม
An enemy has
ตอนนี้แรงเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบสี่ดาวแล้ว ก็แต่ละเกมมัน ค่อนข้างไม่อยู่หวาเท่าไหร่ก็คือกดเลนได้แล้วก็จบเกมเลยอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยเหมือนกับ คลิปทั่วไปเท่าไหร่ <laughs> เวลาเล่นแรงสูงปุ๊บมัน มันก็จะ สไตล์คลิปก็จะจะเปลี่ยนไปนิดนึง เวลาจบบ้านทีก็แบบจบง่ายเลยถ้าแบบคุมเกมได้อะไรเงี้ยครับ อ่าเกมนี้ก็เป็นเกมเป็นรังห้าสิบหกดาวนะครับ ไปคลิปจองนิดนึงอันนี้ น้องลีนี่คิวไปเป็นสิบเลยนะ คลังจัด อ่ะเซตเทมก็ตามนี้เลยนะครับ ชื่อท้ายนี่จะออกเป็นพวกกอเกิดเป็นเคียวก็ได้หรือจะขึ้นดาบแดงก็ได้นะครับแล้วแต่เลย อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ในแชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.